พ่อสุดวัดกาหลงนะคะ ก็จะเป็นเสือเพ่นน้อยเป็นอันนี้นะคะ แล้วก็ หางตรงปีสองหนึ่งเหมือนกันนะคะ อันนี้หลวงพ่อสุดวัดกาหลงสองอันนี้นะคะ แล้วก็โซนนี้เป็นของหลวงปู่หลิว วันนี้เพิ่งได้มานะคะ อันนี้นะคะเป็นเนื้อทองแดงค่ะ เหรียญหล่อ คือธรรมชาติของเหรียญหล่อเนี่ย คือไม่ได้สามารถบอกว่าจะมีจุดดูตายตัวตรงนั้นตรงนี้ตำหนิตรงนั้นตรงนี้ถึงบอกว่าแท้นะคะ ดูโดยดูโดยธรรมชาติของเหรียญ รอยตะไบเก็บงานที่หางนะคะ ใบเก็บงานนะคะของเต่าหล่อสุขใจ แล้วด้านหลังของเนื้อทองแดงเนี่ยก็จะ ก็จะมีโค้ดนะคะ โค้ดเนี่ยไม่ได้เป็นการหล่อนะคะ แต่โค้ดเป็นการ เอ่อ โค้ดเป็นการตอกนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นวอลแหวนอยู่ฝั่งซ้ายอยู่ด้านล่างของเหรียญนะคะ แล้วก็นี่เป็นโค้ด